เปล่า
ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมค่ะพบกับช่องละออง channel เหมือนเช่นเคยทุกวันนะคะ ก็วันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมไป พูดคุยกับพี่อีนนะคะ ท่านผู้ชมคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาพี่อีนก็เป็นผู้โชคดีด้วยนะคะ นี่นะคะก็ เป็นผู้โชคดีนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะพี่อีน
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะแอดได้ข่าวมาว่าคุณพี่โชคดีใช่ไหมคะพี่
จ้า
อ๋อถูกตัวไหนบ้างคะพี่
ถูกห้าสาม
ห้าสาม
จ้า
อ๋อ แล้วก็คุณพี่ได้เลขจากที่ไหนคะ
จากเรือเลยกับต้นพอก
จากเรือกับต้นพอกเนาะ
จ้ะ
เพราะว่างวดที่ผ่านมาพี่อีนก็ไม่ให้ลงคลิปเนาะ ก็เลยไม่โชคดีไปกับพี่อีนนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้พี่อีนก็ก็อนุญาตให้แอดลงคลิปได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็ได้ข่าวว่าถูกเลขหน้าด้วยใช่ไหมคะ
จ้า
อ๋อ เอามาโชว์หน่อยค่ะพี่อีน คนดวงเฮงนะคะท่านผู้ชมพี่อิน งวดก่อนก็ถูกนะคะ แต่ว่า อ๋อ ถูกตัวไหนคะพี่อิน
เลขหน้าสามตัว
อ๋อ เลขหน้าเนาะห้า ห้าหนึ่งศูนย์นะคะท่านผู้ชมคะ นี่นะคะท่านผู้ชมพี่อินก็เป็นผู้โชคดีงวดที่ผ่านมานะคะ
กันไว้
ก็ดวงดีดวงเฮงมากๆนะคะ ท่านผู้ชมราศีจับค่ะ ยิ้มแย้ม <laughs> เป็นผู้โชคดีค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ถูกห้าสามเท่าไหร่คะพี่อิน
ถูกไม่เยอะหรอกค่ะ
อ๋อไม่เยอะ
ห้าสาม
อ๋อพอ
ห้าสิบบาท
ถูกห้าสิบก็ยังดีกว่าแอดค่ะพี่อิน แอดก็ซื้อแต่ห้าสองห้าสี่ห้าสามแอดไม่เอาค่ะ ก็เลยไม่โชคดีเหมือนพี่อินเนาะจ้ะ แล้ววันนี้พี่อินได้ตัวไหนบ้างคะพี่อินพอจะบอกได้ไหมคะ เลขต่องวดค่ะพี่อินนะ
มองเห็นกับมะม่วงนะมองเห็นห้าเจ็ดนะ
อ๋อ มะม่วงนี้หล่นมาเมื่อเช้าใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อ นี่นะคะท่านผู้ชมก็ส่องไปกับพี่อินกันนะคะ เพราะว่าเพิ่งหล่นมาเมื่อเช้านะคะ
อืม
ไม่เห็นจุดไหนคะ
จุด
อืม
จุดอ๋อ ก็มองเห็นห้าเจ็ดนะ
มองเห็นห้าเจ็ด จุดไหนแล้วห้าเจ็ดเนาะ
ห้าเจ็ดจุดมาบ่
จ้าเดี๋ยว
ไม่เบา
โอ้เลขโอ้เลขห้าชัดมากเลยพี่อินใช่ห้าตัวใหญ่ด้วย
อืม อืม
เจ็ดข้างหลังใช่ไหมคะ
อ่า
โอ้ใช่แต่ว่าเลขเจ็ดตัวเล็กเนาะ
อืม
เล็กกว่าเลขห้านะคะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมก็ส่องไปกับพี่อินกันนะคะ เพราะว่าพี่อินก็เป็นคนดวงดีดวงที่มีโชคนะคะ ก็ส่องไปกับคุณพี่กันนะคะเผื่อว่าจะโชคดีไปกับพี่อินกันนะคะ เพราะว่าเลขมะม่วงก็ให้โชคเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม เห็นจุดไหนอีกคะพี่อิน
อืมหลายจุดอยู่
อ๋อหลายจุดเนาะเมื่อกี้เห็นว่าห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนาะ
เมื่อกี้ตรงไหนบ้าง เห็นห้าเจ็ดนะ
อ๋อค่ะ เมื่อเช้าแอดได้ข่าวมาว่ามีผู้โชคดีมาใช่ไหมคะพี่อิน
จ้ะ
มาจากที่ไหนคะ
สังขะ
สังขะอ๋อเขาถูกเยอะไหมคะพี่อิน
ถูกสามร้อย
ถูกสามร้อยเขามาเอาเองใช่ไหมคะ
จ้ะ
แต่ว่าแอดมาไม่ทันเนาะพี่อินเนาะเสียดายมากๆค่ะ แล้วเห็นว่าผู้โชคดีก็ได้ตัวไหนคะ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดเหมือนกัน
ห้าเจ็ดเจ็ดห้านี่แหละ
อ๋อเลขต่องวดของผู้โชคดีเนาะก็
จ้ะ
ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะก็ ตรงกับลูกมะม่วงเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม นี่เลขเจ็ดตรงนี้นะพี่อิน เนาะ
อืม
นี่นะคะท่านผู้ชมก็ส่องไปกับคุณพี่กันนะคะว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ แต่ว่าเลขเจ็ดชัดมากๆนะคะท่านผู้ชม เจ็ดอะไรเนาะ ข้างหน้าเหมือนเลขหนึ่งเนาะแต่ว่าไม่ค่อยชัดนะคะ
อืม
แต่ที่ชัดๆก็คือเจ็ดห้าเนาะพี่อินเนาะ
จ้ะ
เลขต่องวดของพี่อินก็คือเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
อืม
ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะคะเผื่อว่าจะโชคดีไปกับคุณพี่กันนะคะ จุดไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อืม
นี่ตรงนี้ก็ห้าเจ็ดพี่อินเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
นี่นี่นี่นะนี่นะ นี่ห้านี่เจ็ด
อืม
นี่ห้านี่นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นห้าตรงนี้เป็นเจ็ดเนาะ
ตัว
ไหนเห็นตรงนี้
มัน
อ๋อแต่ว่า
จัง
โอ้ตรงนี้ชัดกว่าเนาะ
อืม
ตรงนี้เป็นเจ็ดเนาะ โอ้ตรงนี้เป็นห้านะ
เป็นห้า
แล้วเจ็ดอยู่ข้างหลังหรือข้างหน้าพี่อิน
เจ็ดอยู่
ข้างหน้า
ข้างหน้ามันจะเจ็ดห้าเจ็ดอย่างน่าตีเนาะ
โอ้ โอ้ถ้าสามตัวก็เจ็ดห้าเจ็ดเนาะพี่อินเนาะ
จ้ะ
อ๋อได้ตัวเดียวกันเหมือนของคุณพี่ผู้ชายเลยเนาะ
จ้ะ
จากมะม่วงลูกเล็กนะคะท่านผู้ชมคุณพี่มองเห็นเป็นเจ็ดเจ็ดห้าแต่ว่า คุณพี่เห็นเป็นหกตัวนะคะ เลขของพี่อินในวันนี้ก็เจ็ดห้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชม ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีไปกับพี่อินนะคะค่ะโชคดีค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะเนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาส่องดูตัวเลขจากลูกมะม่วงกันต่อนะคะท่านผู้ชมซึ่งลูกมะม่วงก็เข้าเต็มๆเลยนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่า เมื่อวันก่อนแอดก็ลงคลิปไปนะคะก็ มีคนมองเห็นเลขจากลูกมะม่วงก็หกแปดหรือไม่ก็หกสามนะคะตัวเลขก็เข้าเต็มๆเลยค่ะท่านผู้ชมคะก็ วันนี้ก็จะตามต่อนะคะว่าจะเห็นเป็นตัวไหนกันกันบ้างนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่าวันนี้คุณพี่ก็มองเห็นตัวเลข ที่ใหม่แล้วนะคะท่านผู้ชมเห็นว่าเห็นหลายตัวนะคะก็ เห็นเป็นตัวไหนบ้างคะคุณพี่
สองสี่
อ๋อ
สาม
อุ้ยใช่ทางนี้ชัดมากเลยค่ะคุณพี่
สามเจ็ดห้า
อันคุณพี่ช่วยชี้บอกท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่
ใช่เนาะสองสี่ชัดมากๆเลยตรงดำๆใช่ไหมคะ
อืม อืมตรงดำดำ
ค่ะ ตรงดำๆเป็นสองกับสี่ใช่ไหมคะ
สองกับสี่
จ้ะ
แล้วก็สาม
สามสองสี่สาม
สาม อืม
แล้วก็
เจ็ด เจ็ด
สองสี่สามเจ็ดเจ็ดห้าใช่ไหมคะอ๋อ
เจ็ดห้าเออ
วันนี้ก็มองเห็นหกตัวเลยเนาะคุณพี่เนาะ
อืมตัวเลย
สงสัยคุณพี่จะได้รางวัลที่หนึ่งค่ะท่านผู้ชมคะ นี่นะคะคุณพี่ก็มองเห็นที่ใหม่นะคะเพราะว่าวันก่อนตรงจุดนี้แอดก็
อืม
มองไม่เห็นนะคะท่านผู้ชม อุ้ยสองสี่ชัดมากๆค่ะเนาะคุณพี่เนาะ
อืม อืม
ตรงดำๆนะคะ สอง สี่ สี่อะไรแล้วคะเมื่อกี้
สี่สาม
สองสี่สามเจ็ดเจ็ดห้าเนาะ
เจ็ดเจ็ดห้า
โอ้โหตัวเลขหกตัวเลยนะคะท่านผู้ชม
อืม
ท่านผู้ชมก็ส่องไปกับคุณพี่กันนะคะว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ เพราะว่าตัวเลขจากลูกมะม่วงในวันนี้ก็ชัดมากๆนะคะ ลูกเก่านะคะท่านท่านผู้ชมคะที่แอดส่งในวันก่อนนะคะ สองสี่สามเจ็ดเจ็ดห้าค่ะ
อืม
ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีไปกับคุณพี่นะคะค่ะโชคดีค่ะ ค่ะนี่นะคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมส่องอีกรอบนะคะว่า ท่านผู้ชมจะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะเพราะว่า งวดที่ผ่านมาก็ คุณพี่มองเห็นตรง จุดนี้นะคะท่านผู้ชม จุดไหนโอ้ไม่ใช่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ตรงจุดนี้นะคะคุณพี่มองเห็นเป็นหก แปดหรือไม่ก็หกสามนะคะ มะม่วงตัวเก่าตัวเดิมนะคะท่านผู้ชม ก็มะม่วงลูกนี้ก็ให้โชคจริงๆนะคะท่านผู้ชมคะก็เลยอยากจะมาส่องดูอีกรอบนะคะว่า วันนี้เลขต่องวดของมะม่วงจะเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้คุณพี่ก็มองเห็นเป็นหกตัวนะคะท่านผู้ชมก็ รางวัลใหญ่น่าจะ มางวดนี้นะคะท่านผู้ชมแอดคิดว่านะคะ เพราะว่าหกหลักนะคะท่านผู้ชมคะ มะม่วงลูกนี้ก็ให้โชคจริงๆนะคะ อุ้ย นี่ตรงถ้ามองในมุมนี้แอดมองเห็นเหมือน สี่กับสามนะคะท่านผู้ชม นี่ตัว สี่ตัวใหญ่มากเลยนี่นี่
อืม
นี่นี่ ตรงที่โนชี้นะ ตรงนี้เป็นเลขสี่ข้างหลังเป็นเลขสามนะคะ หรือไม่ก็สี่กับแปดเพราะว่าสามกับแปดตัวเดียวกันนะคะ ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เพราะว่าการส่องของแต่ละท่านก็จะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะ ช่วยกันส่องช่วยกันมองนะคะ เผื่อว่าจะมีโชคร่วมกันอีกรอบนะคะ แต่ว่าในสายตาของแอดก็เห็น สี่สามหรือไม่ก็สี่แปดนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ คุณพี่เห็น หกตัวนะคะ เห็นตรงจุดนี้นะคะ นี่นะคะ จุดที่คุณพี่เห็นนะคะ สองสี่ชัดมากๆนะคะท่านผู้ชม สองสี่สามเจ็ดเจ็ดห้านะคะ
วันเราติงมานะกิติงมุนอ๋อนี่มันดังใช่
อืม
<laughs> เราติงมานะกิติงมุนอ๋อ
ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ
คุยหมดเรื่อง